มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจครับวันนี้พบกับคุณเอ๋นิ้วกลมครับสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ดูคัรับ
บ มาเลยมีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวคุณค้ำๆไปนะไปทำอะไรวิ่งเหรอ
ครับผม
วิ่งเยอะหรือว่าอะไร
<laughs> ไปอียิปต์มาครับ
อ่าไปดูพีระมิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ แล้วมันทะเลทรายหมดเลย อยู่ไม่มีร่มเงาอะไรทั้งสิ้นครับ ก็ตากแดดตลอดเวลา
เออเออ เอาให้ให้สั้นๆสักพอนึกถึงอียิปต์ปั๊บอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันคือ time machine ที่สามมิติที่เราสามารถย้อนเวลากลับไป ห้าพัน ปีได้
อ่าโอเคแค่นี้พอ
อ่าครับผม
อ่า อ่ะมาถึงเรื่องของเราวันนี้
<laughs> อยากจะชวนคุยเรื่อง New S Curve ครับ
กราฟที่เป็นรูปตัว S
ใช่ แต่เป็นตัวใหม่
ผมไม่คุ้นกับ S curve ผมคุ้นกับพาราโบลาทุกอย่างในโลกจะเป็นเป็นเป็นกราฟพาราโบลา
อืม
เหมือนคุณขว้างหินมันจะปิ้วเร็วขึ้นหมดความเร็วตกลงพื้น
อ่า
ชีวิตมนุษย์ก็เป็นพาราโบลาเกิดมาไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยรู้เรื่องเก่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 งไปถึงจุด peak
อ่า
peak เสร็จก็เสื่อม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 จน
อ่า
ตายอะไรอย่างงี้
เออ พอพี่ดูพูดเรื่องนี้ก็เลยคิดว่า เอ้ย มันสอดคล้องกันครับ
อ่า
เพราะว่า S curve เนี่ยมันก็จะมีคนแนะนำไว้ว่าจริงๆเวลาเราไปส่องมองเนี่ยชีวิตคนธุรกิจอะไรเงี้ยครับ
อืม
สินค้าต่างๆนานา มันจะเห็นกราฟเนี่ยคล้ายๆกัน
อ่า
เขาแบ่งมันออกเป็นสี่ช่วงครับ ช่วงที่หนึ่งเนี่ยก็คือช่วงที่เราเริ่มเริ่มต้นเนี่ยหรือว่าเริ่มแนะนำตัวอาจจะเริ่มธุรกิจเริ่มเข้าไปทำงานเริ่มเข้าไปเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่าเริ่มธุรกิจ อืม ครับ
ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่กราฟเนี่ยมันค่อยๆแบบโงหัวขึ้นมา
อ่า
ซึ่งต้องอาศัยแรงเข็นแรงดันเยอะมันเหมือนมีความชันสูงคือในทิศทางของการก้าวไปข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยเข้าไปไม่ค่อยไปไหนแต่มันใช้แรงในการดันขึ้นไปเยอะ
อืม อืม
ไปสู่ช่วงที่สองเนี่ยก็คือช่วงของการเติบโตครับคือเหมือนกับว่าถ้าเราหัดเตะบอลมาพักนึงเฮ้ยเริ่มเตะเป็นละ
อืม อืม
ตรงเนี้ยกราฟมันอาจจะชันน้อยลงแต่ว่ามันจะไปข้างหน้ามากขึ้นก็คือว่าเราเริ่มมีทักษะละพี่ดูเป็นพิธีกรมาสักสองปีคนเริ่มเห็นเราแล้วเอ้ยคนคนนี้เขาเก่งนะเขาทำหน้าที่นี้ได้พอผ่านในช่วงเติบโตไปเนี่ยมันก็จะเข้าสู่
อ่า
สิ่งที่เขาเรียกว่าช่วงเก็บเกี่ยวกราฟมันอาจจะเริ่มแบบเป็นรูปนอนละตอนแรกมันขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็เริ่มนอนไอ้จังหวะที่นอนเนี่ยคือมันจะนิ่งโอ้ยเป็นพิธีกรมาแปดปีเก้าปีโอ้โด่งดัง
อืม หายเครียดหายเกร็งหายอะไรขึ้นมาแล้วดีขึ้น
ใช่ แล้วทุกคนนึกถึงอาจจะนึกถึงเป็นคนแรกหรือว่าอ๋อก็คนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่าอ่าโอเค
ทีนี้พอมันถึงหัวเนี่ยไอ้จุดหัวเนี่ยครับมันสำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเลย มันจะคล้ายๆพาราโบลาที่พี่หลูบอกก็คือถ้าเป็นธุรกิจก็มันอาจจะเริ่มดูล้าสมัยใช่ไหมครับเป็นสินค้าก็อ่าก็อาจจะเคยขายดีเฮ้ยมันมีคู่แข่งใหม่ว่ะว่ะอร่อยกว่าหรือเปล่า
อ่าใช่ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อ่า
มันมีสองสิ่งที่ผมคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหลักๆในโลกที่เราอาศัยอยู่ปัจจุบันหนึ่งก็คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากขึ้นครับพี่ดูผมว่าสมัยรุ่นรุ่นพี่ดูอ่ะอย่างนี้ก็ได้คือผมว่าจบมาเนี่ยเรียนรู้อะไรมาทำอาชีพนั้นไปจนได้ถึงเกษียณก็ได้นะครับ
หนึ่ง อืม อืม อืมสมัยนั้นได้
คืออาจจะไม่ไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพไม่ต้องไปแบบว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ก็ได้เพราะว่าโลกมันนิ่ง
อ่า อ่า อืม
ประเด็นที่สองครับนอกจากโลกเปลี่ยนเร็ว เราดันอายุยืนขึ้นด้วย
อืม
คือแต่ก่อนเราอาจจะบอกว่าหกสิบเนี่ยอ่ะก็เริ่มเริ่มแล้วที่จะพักผ่อน
ครับ
เพราะว่าอายุขัยคนเราเจ็ดสิบก็ถือว่าอายุยืนนะครับ
ครับ
มาถึงทุกวันนี้เนี่ยผมว่าที่หายใจกันอยู่เนี่ยก็คาดหวังตัวเองไปถึงร้อยกันนะครับเพราะเทคโนโลยีการแพทย์จะยิ่งเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
ดีขึ้นอ่า
มันก็มีหนังสือหลายเล่มครับที่เขาบอกแบบนี้ว่าคนรุ่นใหม่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ไอตัว S เนี่ยมันจะต้องปรากฏขึ้นในชีวิตอาจจะ สาม เอส เลยนะครับ คือ
อ่าโอเคโอเค
พอมันห้อยแล้วเนี่ยคุณต้องดันมันขึ้นอีกรอบแล้วมันจะห้อยอีก
คือคือ S ตัวใหม่ขึ้นไปอีก
มันจะดันขึ้นไปอีกเนี่ยครับซึ่งคุณเนี่ยจะเริ่มต้นชีวิตตอนยี่สิบใช่ไหมครับ S มันจะเริ่มห้อยตอนสี่สิบครับตอนสี่สิบเนี่ยคุณต้องดันหัวตัว S ขึ้นไปอีกรอบนึงมันจะเป็นอาชีพที่สองของคุณหรือมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้
อ่าอ่าหรือ หรือเปลี่ยนกิจวัตรหรือเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับเพื่อจะประคองตัว
ประคองเกิด S ใหม่
S ใหม่
เพราะไม่งั้นมันจะเข้าพาราโบลา
ใช่มันจะแมวไปแล้วใช่ไหมฮะ
แต่คุณกำลังทำให้ทรงระฆังเนี่ยมันมันยาวกว่าเดิมมันยาวกว่าเดิมมันมันไม่มันไม่ขึ้นสุดแล้วลงเลยเว้ย
อ่า ใช่ใช่ใช่ผมว่าผมว่าใช่ถูกต้องเลยครับยังไงสุดท้ายแล้วสุดท้ายมันก็ต้อง
ด้วยการเปลี่ยน S ใช่ป่ะ แต่ยังไงมันต้องสุด ยังไงก็ต้องสุด
สุดในเมื่อมันยาวขึ้นเนี่ยมันจึงเกิดคลื่นของการขึ้นลงมากขึ้นเราจะโต้คลื่นเนี้ยยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่ายี่สิบ
อ่า
สี่สิบและ S สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นตัวหกสิบนะครับ
อ่า
คือหกสิบเนี่ยอาจจะมีคนเปลี่ยนแปลงงานกันเยอะมาก
อืม
แล้วเขายังฉายภาพให้เห็นว่าในอนาคตเนี่ย ออฟฟิศแล้วก็มหาวิทยาลัยสถานศึกษาอะไรเงี้ยครับภาพมันอาจจะไม่เหมือนที่เราคุ้นเคยนะฮะ
อ่า
คือเราจะเห็นว่าออฟฟิศนึงเนี่ย มีคนอายุยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ไม่แต่ตอนนี้ก็เริ่มไม่คุ้นเคยแล้วนะ
อ่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นแบบนั้นครับแต่อีกหน่อยเนี่ยภาพมันจะเป็นแบบนั้นเลยคือคนหกสิบจะเข้าไปเป็น junior ครับพี่ดู คือเข้าไปเหมือนแบบว่าเฮ้ยผมเรียนรู้งานนี้ใหม่เลยอ่ะ
เป็นไปได้ อืม
หรือในโรงเรียนก็ตามครับคนอายุหกสิบอาจจะเข้าไปในมหาวิทยาลัยเพื่อเรียน skill ใหม่ร่วมกับคนอายุสิบเจ็ด
อ่า
สิบแปด
เป็นไปได้
อ่าภาพนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณยังรู้สึกว่าภาพเดิมมันถูกต้องอันเนี้ยมันไม่ถูกต้องเราจะเหมือนแข็งตัวครับเราจะไม่ยืดหยุ่นพอ
อืม
แต่ถ้าเราเริ่มเห็นสิ่งเนี้ยเราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราต้องหา S curve ตัวใหม่
จงทำตัวเป็นเหมือนคุณตอนเด็กๆไม่รู้อะไรเลยแล้วต้องทำไงวะอ๋อไปโรงเรียนแต่โรงเรียนไม่ต้องเป็นโรงเรียนเหมือนเดิมก็ได้โรงเรียนอะไรก็ได้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ไหมโรงเรียนหลักสูตรอะไรก็ได้
ผมว่าอันนี้เป็นหนึ่งในข้อนั้นเลยเพราะจริงๆสิ่งที่อยากจะชวนคุยต่อคือแล้วอะไรที่มันทำให้เราเนี่ยโงหัวขึ้นมาเป็น
เพราะ
S ตัวต่อไปไม่ได้
อะไรทำให้คุณเก่งเก่งตอนอายุสามสิบสี่สิบ
อ่า
คุณก็ไปหาอันนั้นอ่ะตอนคุณยังไม่เก่งคุณก็รู้อยู่แล้วเกิดมาคุณไม่ได้เก่งอะไรเลย
ใช่ครับมันก็จะมีคำแนะนำครับสมมุติว่าผมว่าอ่ะเอาอุปสรรคก่อนถ้าทำไมเราไม่เราไปไม่ได้เนี่ย
อ่า
เราอาจจะยึดติดความสำเร็จเดิมเราเคยเก่งอันนี้นี่หว่างั้นกูก็ทำอาชีพเนี้ยไปจนตายนั่นแหละ
อืม อ่า อ่า
เลยทำให้ไม่เปลี่ยน
อ่า
สองก็คือว่าเรากลัวเสียหน้าครับพี่ดู
อืม
เพราะเราเก่งเรื่องนี้แล้วนี่ถ้าเราไปกระโดดไปลองสิ่งใหม่เกิดเจ๊งอ่ะเกิดมันไม่สำเร็จขึ้นมาล่ะใช่ไหมฮะ
อ่า มันจะ พลอยทำให้สิ่งที่คุณสร้างมามันวิบัติไปด้วยหรือเปล่า
เออหรือเปล่าใช่ไหมฮะหรือสามคือ
อ่าอ่า คือความกลัวนิดนึงอ่า
ใช่หรือเราทำสิ่งนี้มานานจนเรา นึกออกแค่นั้นนะครับคือเราไม่รู้จักคนในแวดวงอื่นเราไม่มีความรู้ข้อมูลด้านอื่น
ผมเป็นทุกอันที่คุณพูดเลย
โอ้ผมว่าพี่ดูไม่เป็นนี่ถ่อมตัวละ
<laughs> ไม่มันต้องมีความเป็นอันนี้อยู่แน่ๆผมรู้สึกได้
อ่าแต่ผมว่าโดยธรรมชาติอะเราทุกคนมันก็จะมีช่วงจังหวะแบบนี้ใช่ไหมฮะทีนี้สิ่งที่อยากจะนำมาฝากกันคือว่าแล้วถ้าเรารู้แบบนี้
อืม อ่าอ่า อืม
เราจะใช้อะไรบ้างในการเป็นอุปกรณ์สร้าง S-curve ตัวใหม่ของเราใช่ไหมครับ
อ่ะ อะไร
อ่าอันที่หนึ่งก็คือว่าเขาแนะนำว่า จังหวะที่เรายังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวครับเราหย่อนตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่เริ่มต้นตรงนั้นเลย
ไปด้วยเลย
ใช่ฮะสมมุติว่าอ่าคุณทำงานอ่าเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะฮะ
อ่า อืม
คุณลองไปเริ่มต้นทำงานใหม่ อ่าอาจจะแบ่งสรรเวลาเช่นวันเสาร์ลองไปทำอะไรเป็นงานอดิเรกก่อนก็ได้มันเหมือนเราไปปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆไว้มันจะค่อยๆงอกทันครับไม่งั้นตอนจังหวะอยากได้ผลมาแล้วเนี่ยปลูกไม่ทัน
อืม อืม อ่า
นะครับอันที่สองคือเท่าทันเทคโนโลยีอยู่เสมอใช่ไหมครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเราจะได้ปรับทัน
อืม ครับ
อันที่สามนี่น่าสนใจครับลองมองงานตัวเองเนี่ยเป็น portfolio คล้ายๆการลงทุนครับพี่ดู
อืม
แต่ก่อนเราอาจจะบอกว่าผมทำหน้าที่เป็นนักออกแบบหรือทำโฆษณาก็จบใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้อาจจะแบบเอ้ยเสี้ยวหนึ่งของผมอาจจะเป็นพิธีกรก็ได้อีกเสี้ยวหนึ่งลองทำพอดแคสต์ไหมอีกเสี้ยวหนึ่งลองแบบเขียนกระจายความเสี่ยงครับไอการที่เราไปกระจายความเสี่ยงไว้อะ
อืม กระจายความเสี่ยง
มันจะเห็นต้นไม้แต่ละต้นมันค่อยๆโต แตกต่างกันแต่ละช่วงเวลาแล้วบางช่วงที่ต้นไม้ต้นหนึ่งกำลังจะตายอีกต้นหนึ่งมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงเติบโตหรือว่าช่วงเก็บเกี่ยวก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายผมคิดว่าก็น่าสนใจคือเขาบอกว่าคนในยุคนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีความรู้จักอะที่มันกว้างขวางมากขึ้นเช่นผู้คนเราเรียนถาปัตย์มาเราลองคุยกับเพื่อนที่เขาเป็นนิติเป็นทันตแพทย์เป็นเงี้ยเราจะเห็นแบบว่าเอ้ยโลกมันใช่มีมุมมองใหม่แล้วเราก็จะเอ๊ะหรือเราจะไปทำอะไรบางอย่างร่วมกับเขาได้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำอยู่บ่อยๆครับมันจะค่อยๆเปลี่ยนบุคลิกเราจากคนที่เคยชัดเจนมากๆเลยว่าฉันทำสิ่งนี้ฉันเรียนอันนี้มามันก็จะเริ่มแบบเป็นคนที่ยืดหยุ่นแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราสร้างตัว
มุมมองที่แตกต่าง อ่า
S เนี่ยได้หลายๆที่พร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเอ๋เล่าอ่ะผมมีความรู้สึกว่าทุกอย่างในโลกมันเข้าเข้าระบบแบบนี้เลย แต่ก่อนธรรมชาติมันไม่มีพืชเชิงเดี่ยวหรอก
อืม
ต้นไม้มันจะมั่วตัวกันมีพันธุ์นี้พันธุ์นู้น
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็อิงกันอ่ะไอ้ไอ้นี่ให้ร่มเงาไอ้นั่นไอ้นั่นกินไอ้นี่ของไอ้นู่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จนมนุษย์แบบยุคหนึ่ง
เออ
เฮ้ยเราจะกินข้าวเยอะเรามา
เออฟึบเลย
ถางออกให้หมดเลยแล้วปลูกแต่ข้าวอย่างเดียว
อันเดียว
เรียกมันว่านา
อืม
มากลับมายุคหนึ่งไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ดีราคาข้าวตกแกตายเลยถ้าแกปลูกผลไม้ด้วยล่ะถ้าแกปลูก
อ่า อ่าหลากหลายขึ้นอืม
เออแล้วมันเอื้อเฟื้อกันว่าปลูกถั่วถั่วตาย
อ่า <laughs> ใช่ใช่
เป็นปุ๋ยให้ไอ้หนูนอะไรเงี้ย
อ่าเหมือนเป็นนิเวศของธรรมชาติอันนี้เป็นนิเวศของชีวิตเราอ่า
อ่ามันเป็น ใช่มัน มันเหมือนว่าสุดท้ายมนุษย์ก็กลับไปหาปรัชญาของธรรมชาติเพื่อดูแลชีวิตที่ถูกต้อง
อืม และจริงๆศักยภาพมนุษย์เนี่ยมันเป็นแบบที่พี่ดูบอกคือมันมีความหลากหลายมากกว่าไอ้ยุคหลังๆเท่านั้นแหละที่เราพยายามจะหาความถนัดหนึ่งเดียว
อืม ยุคอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
คุณไม่ต้องผลิตอะไรเป็นคุณขันน็อตอย่างเดียวไม่ต้องรู้เรื่องอื่นขันน็อตสายพานผ่านมาคุณขันน็อตได้แบบชาลีแชปปิน
<laughs> ใช่ใช่ แล้วสมมติวันหนึ่งไม่เอาน็อตแล้วอ้าว
เออเขาไม่ใช้การขันน็อตแล้ว
เออแล้วฉันจะไปทำอะไร
เสร็จเลยไอ้นี่เจ๊งไม่รู้จะไปทำอะไรกินเลย
ใช่ฮะ เขาบอกว่าเวลาที่เราจะเช็คธุรกิจหรือตัวเราเองเนี่ย
อืม
ว่ามันอยู่ในจุดที่เสี่ยงหรือเปล่าหนึ่งก็คือว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมั่นคงปลอดภัยแล้วหรือเปล่า
อืม
สองก็คือว่าการที่เรารู้สึกว่ามันมั่นคงปลอดภัยอยู่มันเป็นเพราะว่า เรายัง รู้จักมันน้อยไปหรือเปล่าคือเราไม่เห็นคู่แข่งที่จริงเนี่ยอาจจะจ่อเราอยู่แล้วก็ได้แต่มันมาในรูปแบบอื่น
อ่า อ่า หรือเราเข้าข้างตัวเอง
ใช่ <laughs> ครับก็ลองเช็คดูครับ
อ่าลอง ลองพิจารณาดูนะครับขอบคุณมากครับเอ๋ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจาะใจหมดเวลาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่ดูครับ
ทำไมถึงไม่มีการเรียนการสอนเรื่องภาษีเรื่องการลงทุนเรื่องการเงินในโรงเรียนด้วยเหมือนกัน
อืม คำถามนี้ก็โดนใจมากว่าทำไม
เห็นด้วยเหมือนกันแล้วแล้วการเงินด้วย
เออใช่
ใช่ไหมไอ้ไอ้วิธีคิดว่าคุณต้องออมเท่าไหร่คุณต้องเป็นอะไรแบ่งลง่ทุนแบ่งแบ่งไอ้นี่ยังไงแบ่งเพื่อเพื่อให้มีระบบป้องกันตัว
ใช ใช่ เราอะสอนแต่วิธีหาเงินฮะแต่ไม่สอนวิธีบริหารจัดการแล้วก็ออมเงิน
อืม ใช้เงิน เออ
สุดท้ายหามาได้ก็ไม่ค่อยเหลือกัน
ถูกต้อง